คลิปตีบวกว่าที่ออนไลน์นี้ถูกตัดมาจากไลฟ์สดนะครับ ถ้าใครอยากติดตามสามารถติดตามได้ช่องของผมได้เลย ขอบคุณพี่ชายที่ไว้ใจให้ตีครับ
แล้วคน เดี๋ยวผมไป2ก่อนนะ มีออถูกแน่นอนไป มือเย็นๆหน่อย เดี๋ยว ขึ้น3แดงอีกทีนะขึ้น3แดงอีกที อ่ะโอ้โห มี 90% เลยมันทำไมไม่ได้วะ ตีเรียบร้อย บวก4อ18ตอนนี้บวก อ๋อใช่ไหม บอกเลยชื่อไม่ขึ้น ดวงวันนี้น่าจะดี 3 2ไป ไม่มีชื่อขึ้นนะไม่มีชื่อ เอาดี โอ้ บวกนะบวกเอ้ยไม่บวกสิ ก่อนโอเคอันนี้คือระดับความเข้าใจของเรา อยู่ประมาณเท่านี้ไป ขึ้น3มีเปลืองไปแน่นอนโอเค2ละ โอเคไปต่อไปใช่3 2 1ไป ไม่มีชื่อขึ้นครับ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอเดินเล่น ไป3โอเคใช้ยูนิค3เดี๋ยวผมขอวนก่อน วนทำไมวนเพื่อใคร ยูนิคไป3จัดไป ยูนิค2ยูนิค3มาบวก3มา แล้วก็อันนี้จับต่อเลยใช่ไหมพี่เป็น all attack ลงไปหนึ่งต่อใช่ไหม ขึ้นเดี๋ยวมาขึ้นครั้งสุดท้ายได้หรือปะ ชื่อไม่ขึ้น พี่ชายไม่ผิดหวังพี่ชายไม่ผิดหวัง แต่ทำไมอ มันลดวะ อีกรอบได้ผมจะให้ โอเคผมเริ่มเข้าใจสิ่งที่พี่ชายจะสื่อแล้ว ก็คือนี้บวกหนึ่งต้องอ32มันค่อยอ100ก่อนหน้านั้นนี้ผมมึนเติม โอเคขึ้นเป็นบวกสามก่อนนะ เราอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมพี่ เดี๋ยวเอามัน ต้องมีสูตรก่อน สูตรก็คือเราเดินใช่ไหม อันนี้มอมเมามอมงายงมงายเราเดิน เราต้องทำท่าแบบอะไรวะเต็งมา คุยสนทนากับ นี่ไหมโอเค ได้นี่ฮาวนี่ฮาวตูจีนตูจีนให้กันสักชิ้นได้ปะ ตูจีนให้กันอะให้แบบชิ้นหนึ่งได้ไหม ไป ชื่อไม่ขึ้นอยากขึ้นนะฮะ ชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นชื่อ อร่อย พี่ชายไม่ผิดหวังตีรถสีทีไม่มีขึ้น ไม่เปลืองงบ ได้คอนเทนต์คอนใจ มันรอร้อยอยู่ <laughs> มันรอร้อยเราใช่ไหม สวัสดีทุกคนนะฮะ